สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้มีกล่องใหม่เข้ามานะครับ เป็นกล่อง KFC นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับPUBG collab กับ KFC นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกันนิดนึงนะครับ โอ้โห ผู้พันเรานะครับ หน้าคือเป็นผู้พันนะครับ แต่ว่าร่างนี้แบบโหหุ่นโคตรเท่ครับทุกคน นี่เลยครับ เป็นชุดแดงนะครับ แล้วก็มีร่มนะครับ KFC นะครับ แล้วก็จักรยานครับทุกคนสีแดงนะครับ เสื้อ อันนี้คือของ collab นะครับ แล้วก็มีท่าด้วยครับ ท่ากินไก่นะครับ แล้วก็ชุดนะครับ ผมมองว่าชุดสวยดีครับ คืออยากได้ของ collab นี่ครับ มีหมวกครับ แล้วก็กระเป๋าไม่ใช่ collab นะครับ ทุกคน นี่ครับเวล1เวล2ครับ แล้วก็เวล3ครับ โอเค ก็ครั้งแรกของวันนะครับ 10 UC นะครับ แล้วก็ 10 ครั้งนะครับ 270 UC นะครับ ถือว่าถูกนะครับ 10 ครั้งแรกนะครับ ได้ 20 เหรียญนะครับ แล้วก็ 30 ครั้งได้กรอบ KFC นะครับ 100 ครั้งได้ 80 เหรียญนะครับ 150 ครั้งได้ 100 เหรียญนะครับ แล้วก็ 250 ครั้งนะครับ 150 นะครับ ผมกะว่าจะสุ่มสัก100 หนึ่งพอ ผมเห็นในกลุ่มนะครับ ทุกคน 10 UC ได้นะครับ เมื่อเช้านะครับ โอ้โห ตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้ว โควต้า 10 UC ครับ โอเค เราไป 10 ครั้งกันเลยครับทุกคน ไปครับ ฟึบ ฟึบ โอ้โห มันจะ 1-1 ตลอดเลยเหรอ นี่ครับ 5 บ้าง เฮ้ย ล่มมาแล้วทุกคน ถ้าได้กระเป๋าเลยก็ดีนะ ผมว่าจะสุ่มสัก100 ครั้งครับทุกคน 100 นึงพอ โอเคครับ ต่อไปครับ กล่องที่ 20 ครับ เดี๋ยวเราข้ามนะ ปึ๊บ โอ้โห ทุกคน กล่องที่ 30 ครับ ชึบ ชึบ โอ้โห เรายังไม่ได้อะไรนะ จักรยาน โอ้โห โอ้โห เอื้อ ไฮยะ เราลองข้ามภาพเคลื่อนไหวดูครับ ไป ปึ้ม อีกทีครับ ปึ้ม มันเกลือๆยังไงไม่รู้ ไปแล้วนะครับ 50 กล่องทุกคน โอเคครับ รับก่อนครับ แล้วก็มีกรอบครับ 50 แล้วทุกคน ครึ่งทางแล้ว มาต่อนะครับ กล่องที่ 60 ครับ ปึ๊บ ฟึบ ฟึบ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ของเลยอ่ะทุกคน ผมว่าผมเกลืออีกแล้วกล่องเนี้ย ดูทรงดูทรง อือหือ อือหือ ครับเต็มเต็ม เราไปดูกันก่อนนะครับแลกนะครับก็800นะครับถ้าเราจะแลกนะครับ แล้วก็ชุด300หมวก150นะครับกระเป๋า250ครับผ้า200ครับแล้วก็ จักรยาน150นะครับ ร่มผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ <laughs> โอเค มาต่อนะครับ เอ้ย โอ้โหมันเฉียวอ่ะทุกคน อือหือ ได้เลยไหมอือหืออีกทีดิ โอ้โห ไอ้ยะ KFC เอ้ย ไอ้ยะ ยากจังทุกคน70กล่องแล้วครับ เอา10 UC ครับ เฮ้ย ทำไมกล่องเดียวแล้วมันแบบดูแล้วแบบ <laughs> โอ้โหขออีกกล่องหนึ่ง กึบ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  โอ้ไม่ได้ไม่ถึง เอาเลยเหรอ เออ ทำเราตกใจว่ะเอา ต่อครับ กล่องที่80ครับ พอกล่องเดียวมันหมุนช้าไอ้ทุกคน โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่ได้เลยอ่ะ ออกหนึ่งรัวเลยทุกคน นี่ห้ามาแล้ว โอ้แทบไม่ได้อะไรเลย โอเคครับต่อไปกล่องที่90ครับ เฟิบ เฮ้ย เฮ้ยได้หมวก หมวกมาแล้วทุกคน โอ้แต่กระเป๋ากับชุดไม่มา ทำไมมันยากอย่างนี้โอ้ย อือหือ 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 หมวกมาแล้วครับ กล่องที่100ครับผมจะสุ่มแค่100กล่องนะ ทุกคน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยกระเป๋ามาทุกคน โอ้โห ทีนี้เหลือผู้พันแล้วครับ เฮ้ยเสื้อก็ยังไม่ได้นี่หว่า โอ้โห ปึ๊บ เรียบร้อย แต่อย่างน้อยก็ได้กระเป๋าครับทุกคน รับเหรียญก่อน ได้มา280เหรียญนะครับ สุ่มไป100กล่อง เอ๊ะทำไมได้น้อยจังวะ โอ้โหทุกคน โอ้ขอแถมอีกอันได้ไหม กล่องที่110จึ๊บ เกินงบอีกแล้วทุกคน แค่เสื้อยังไม่ได้เลย โอ้โห ขออีกนิด ไอ้ยะ โอ้โห120แล้ว อีกนิด โอ้โห มันเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาทุกคน โอ้โห หนึ่งรัว โอ้โห โอ้โห ดี สุดท้ายแล้ว ข้าม ไม่พอแล้ว เอาอีกหน่อย กึบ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  อุ้ย นี่ครับได้มา30อีกทีครับ กึบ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  เฮ้ย เนี่ยมันชอบ <laughs> เอาให้หมด UC หมดเกลี้ยงเลยทุกคน อย่า เฮ้ย อีกที โอ้โห ไม่ได้ครับ หมดเกลี้ยง ทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคน ไปรับกำไรสุดคุ้มด้วยนะครับ เวลาเราใช้ UC เยอะๆนะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราจะได้มา อันนี้เลยครับ มีเครื่องยนต์ด้วยทุกคน แล้วก็หินแดงนะครับ หินทองนะครับ อันนี้ใช้ในชุดอัพนะครับ แล้วก็กล่องเศษท้ายนะครับ นี่ไง เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ นี่อีกนิดเดียวก็จะได้ท้ายแล้วทุกคน ขาดอีกประมาณ1,000 กว่า UC นะครับ ถึงวันที่ 14 ครับทุกคน อย่าลืมนะครับ อันเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้ดูก่อนเราได้อะไรมาบ้าง นี่ครับเราได้หมวกไก่ทุกคน โอ้โห แล้วก็กระเป๋า นี่เลยครับ แล้วก็ร่มทุกคน ร่ม KFC ครับ ก็ได้มาประมาณนี้ครับ เสียดายครับ เสื้อไม่ได้ครับ ทุกคน เดี๋ยวค่อยมาสุ่มรอบหลังแล้วกัน ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครจะเติม UC ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ แล้วใครสุ่มกันแล้วบ้างนะครับ ได้เท่าไหร่ใคร 10 UC ได้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม